ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือจะมานะครับเนาะก็แบบว่า รีวิวกิจกรรมที่แบบว่าเป็นของฟรีที่จะเข้าในวันพรุ่งนี้เลยนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่ทุกคนต้องได้เล่นนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับเนาะและน่าเล่นจัดๆด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆด้วยนะครับและกิจกรรมน่าเล่นจัดๆด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับหรือว่าเพชรแบบฟรีๆนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดีๆกิจกรรมฟรีๆจากพี่นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้หรือว่าสนใจนะครับเนาะก็มีตามนี้ให้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ขอรีวิวกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยกันบ้างนะครับเพราะว่ามีคนมาพูดให้พี่นะครับเนาะว่ารีวิวกิจกรรมในไทยบ้างนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะกิจกรรมในไทยนะครับวันพรุ่งนี้จะมีของฟรีนะครับหรือว่าวันเสาร์นะครับเนาะจะมีของฟรีนะครับทุกคนและของฟรีวันเสาร์ที่จะมาถึงวันพรุ่งนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าไม่ควรพลาดนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับก็คือสำหรับกิจกรรมหลักๆเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นการเก็บผนึกคริสตัลนะครับเนาะหรือว่าเศษผนึกคริสตัลนะครับที่แบบว่าเริ่มเก็บได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะหรือว่าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือจะมีการแจกชุดฟรีนะครับเนาะก็คือแบบว่าจะมีชุดให้เราได้แบบฟรีๆสามชุดนะครับเนาะแล้วก็จะมีผนึกคริสตัลนะครับเนาะให้เราเก็บแบบฟรีๆนะครับและเป็นแลกชุด rare ๆได้อีกหนึ่งชุดนะครับทุกคนเรียกได้ว่าวันพรุ่งนี้นะครับเนาะจะมีการแจกนะครับประมาณสี่ชุดเลยนะครับและผนึกคริสตัลอีกหนึ่งลูกนะครับเนาะก็จะมีนะครับเนาะตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมยาวนานพอสมควรนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่น่าเล่นมากๆด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ากิจกรรมน่าเล่นแค่ไหนนะครับเนาะกิจกรรมจะดีแค่ไหนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคนและเป็นกิจกรรมที่แบบว่าโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีตามนี้แน่นอนนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับกิจกรรมนะครับเนาะมีแต่กิจกรรมดีๆนะครับที่แบบว่าสามารถเล่นได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนั่นเองนะครับเพราะว่ากิจกรรมดีม มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของให้เราแลก skin ปืนฟรีนะครับเนาะรับ machete ฟรีนะครับเนาะหรือว่ารับ skin หน้าฟรีนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือจะมีทางด้านของลูกซองนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะมีบัตรเพชรบัตรปืนบัตรเป็นชื่อแจกให้ฟรีนะครับเนาะแล้วก็ซูเปอร์ยิงแจกให้ฟรีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรม Ice Wall นะครับเนาะที่แบบว่ามีในตอนนี้นะครับเนาะสามารถเล่นในตอนนี้ได้นะครับเนาะและอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ Free Fire Idol นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนได้โหวตได้เล่นแล้วหรือเปล่านะครับเนาะ Free Fire Idol ก็มีการแจกในส่วนของท่าทางด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่วันพรุ่งนี้ทุกคนเตรียมรับนะครับเนาะในส่วนของผนึกคริสตัลหรือว่าเศษผนึกคริสตัลนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะวันพรุ่งนี้มีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆให้เราเล่นวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับเนาะส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าติดภารกิจนะครับเนาะก็ต้องเสียดายมากๆแล้วก็เสียใจด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าวันพรุ่งนี้นะครับเนาะจะสามารถเริ่มเล่นได้นะครับเนาะแต่ถ้าติดภารกิจไม่กี่วันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมจะลากยาวจนไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็มีเยอะมากๆนะครับเนาะแต่กิจกรรมสายเติมที่อัปเดตเข้ามาวันนี้ก็มีนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือเป็นชุดไวท์สกอตนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือไม่ควรพลาดนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้สำหรับสายเติมละกันนะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเล่นกิจกรรมตัวนี้และเป็นสายเติมอยากได้ชุดตัวนี้แต่ยังไม่มีนะครับเนาะวันนี้สามารถเล่นได้แล้วนะครับเนาะถามว่าใช้งบเท่าไหร่ในการสุ่มนะครับเนาะก็คือในการสุ่มนะครับเนาะใช้งบไม่ค่อยมากนะครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับก็คือการสุ่มนะครับเนาะจะต้องใช้งบนะครับเนาะประมาณ สามถึงห้าพัน เพชรนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนดวงดีจะหมดแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะครับเนาะพี่ไปลองมาแล้วนะครับเนาะสิ่งที่ได้นะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเอากลางๆเลยแล้วกันนะครับเนาะ สามพัน เพชรแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรสุดนะครับกิจกรรมโคตรดีนะครับในนี้นะครับก็จะมีทางด้านของบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับเนาะมีท่าทางให้ด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรจะดีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมนะครับที่ไม่ควรพลาดนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมนะครับเนาะที่ทุกคนควรเล่นแล้วกันนะครับสำหรับสายเติมนะครับเนาะและถ้าคนไหนนะครับเป็นสายฟรีนะครับเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้จะต้องได้เติมเอาเท่านั้นนะครับทุกคนแต่ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะแต่ไม่มีเพชรนะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกเพชรให้ละกันนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเวลาพี่แจกพี่แจกให้เป็นพันแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้นะครับเนาะและเป็นกิจกรรมล่วงหน้าของวันพรุ่งนี้นะครับที่แบบว่าพี่อยากให้ทุกคนเตรียมตัวในการเก็บโทเค็นนะครับทุกคนเออหรือว่าเก็บเศษผนึกคริสตัลเพื่อไปแลกในส่วนของชุดแบบฟรีๆนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่า ดีนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่แบบว่าไม่ควรพลาดด้วยนะครับทุกคนเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนควรเล่นนั่นแหละนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าสายฟรีก็มีเยอะนะครับเนาะในเกม Free Fire ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นท่าทางนะครับที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับสามารถเล่นได้รับได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าอันนี้สุดจริงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะและอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับและสามารถเล่นได้ในปัจจุบันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ควรพลาดด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับบ๊ายบาย